หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันค่ะ หมกปลานาง เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นตาแซ่บคักบ่
<laughs>
เป็นตาแซ่บคักจ้า
ครับผม หมกปลานางยามมื้อเช้ากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จ้า สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แม่ยูเราสิมาเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ยายอูสิพามาหมกปลานางจ้า
หมกปลานางครับ
เนี่ยค่ะ ปลานางเป็นจังซี่ล่ะค่ะ
จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลานี่
บ้านพี่น้องเอิ้นปลาอีหยังเนาะค่ะ
<laughs>
ยายอูเอิ้นปลานาง
นี่มื้อนี้เราสิมาหมกหม้อเด้อครับนี่ สิใส่หลายอย่าง ผักอีตู่ ผักชีลาว ผักต้นหอมนี่แหละครับ หมกบ้านเฮา มื้อนี้
หมกกันเลยจ้า
ฟัง นี่สิหมกหม้อนะครับ ปลาลงเลยบัดนี้
ปลานางนี่มันสุกไวค่ะ
ปลานางสิสุกไว คือสิปรุงเลยนะครับนี่ สิปรุงเลย
ปรุงพร้อมกันไปเลย
ปรุงกันไปเลย ตามด้วย
ข่า ตะไคร้ หอมแดงค่ะ
ครับ อันนี้นี่
ตำเข้าไปแล้ว
ครับ คือตำพอหยาบๆ นะครับ นี่เขาเป็นหมกหม้อ ปรุงเลยแบบนี้
อันนี้ผงนัวจ้า
ครับ ผงนัว
ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าแม่อุมาพรค่ะ ฝาสีม่วงสูตรหมกสูตรอ่อมสูตรแกงเด้อค่ะ
อันนี้จะเข้มข้นเป็นปลาร้าบ่ได้แต่งสีเด้อครับ อันนี้เป็นปลาสีม่วง อันนี้ใส่แกงใส่อ่อมใส่หยังสิเข้มข้นดีครับ แซ่บ
นี่เขาก็ใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะ
ครับ อันนี้หัวหอมใส่เลย
หัวหอม ใส่ลูกโดดเลยค่ะ
เพราะว่าปลานางนี่มันสิสุกไวครับ
ค่ะ มันสุกไว เขาก็ใส่ผักปิดลงไปเลยค่ะ
ลงไปเลย
ตรงนี้ค่ะ ผักอีตู่ ผักคุณตู จากสวน
ใส่หลายๆ เลยครับ หมกปลาเนี่ยครับ สุกแล้วเด้อครับ คุณอาย ฮวนๆ เลย หอมๆ พี่น้อง
มันหมกคราวเดียวก็สุกค่ะ ปลานาง
ปลาเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ
หอมๆ เลยจ้า มาตักกันเลยจ้า บัด
สุกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
ค่ะ โอ้ย หอมคักพี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก หอมห่วยห่วยมาหรอกจ้า
นะครับ หมกหม้อ
ค่ะ
ครับ สิเบิดพอดี
จ้ะ ไปตักกันเลยจ้า บัดจ้า
ตักไปได้ครับ มีอยู่ เราตักแล้วบาดหอมห่วยๆ มาแล้วครับ
หอมห่วยๆ มาเลยค่ะ
อันนี้เป็นหมกปลานางนะครับ หมกปลานาง บ้านพี่น้องเอิ้นปลาอิหยังก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ นี่แหละครับ จะเป็นปลาเนื้ออ่อน จะหมกแซ่บครับปลานี่
ค่ะ หมกแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
แม่น เฮาสิหมก เฮาสิเฮ็ดได้หลายอย่างครับ เอาไปทอดกระเทียมหรือว่าจั่งใดก็ได้ครับ แต่เฮาสิเฮ็ด เพราะว่าปลานี่มันสิบ่ค่อยมีก้างหลาย
แซ่บค่ะ
หมกปลานาง
ค่ะ
นี่ปลานาง อาหารบ้านๆ นะครับ แม่อุมาพร ให้กินหมกปลา
โอ้ย หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันค่ะ หมกปลานาง เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นตาแซ่บคักบ่ เป็นตาแซ่บคักจ้า
ครับผม หมกปลานางยามมื้อเช้ากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จ้า สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ